เบลล่าเตรียมบินไปอเมริกาตามหาแม่ครบแปดปีไม่เคยไปอเมริกาเยี่ยมหาแม่แฟนบ้านอังกฤษเบลล่ารานีย้ายอยู่ไทยจนถูกสงสัยเรื่องหน้าตา เป็นอีกหนึ่งคู่รักหวานในวงการบันเทิงที่มักจะควงคู่กันออกงานรับทรัพย์นั่นก็คือคู่ของสาวเบลล่ารานีกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ซึ่งทั้งคู่ก็ได้คบหากันมานานกว่าแปดปีแล้วแต่ความรักนั้นดูไม่มีวี่แววจืดจางลงแม้แต่น้อยยิ่งดูหวานขึ้นหลายเท่าตัวแถมยังขยันควงกันไปสวีทพักผ่อนหย่อนใจที่ต่างประเทศด้วยและหนึ่งในประเทศที่ไม่เคยเห็นจูงมือกันไปสักทีนึงเห็นว่าจะเป็นอเมริกาบ้านแม่ของหนุ่มเวียร์ งานนี้หนุ่มเวียร์เองก็เอ่ยปากชวนเบลล่าเยี่ยมแม่ของเขาที่อเมริกาด้วยกันเรียกได้ว่าหวานจนแฟนๆเองก็ฟินกันทั่วหน้าจนเวียร์และเบลล่าเองก็ออกมางานอีเวนต์คู่กันแต่งกายในชุดญี่ปุ่นสวยหล่อเหมาะสมแถมยังมาอัปเดตเรื่องราวความรักและ plan ท่องเที่ยวให้ได้ฟังกันด้วยแหละค่ะซึ่งหนุ่มเวียร์เองก็ได้เอ่ยปากชวนเบลล่ารอให้เบลล่าเคลียร์คิวให้ว่างเพื่อที่จะเดินทางไปเยี่ยมคุณแม่ของเขาด้วยกันที่อเมริกาซึ่งเบลล่าก็บอกว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่าละครปิดกล้องพอดีในช่วงปีหน้าและเวียร์ก็บอกต่ออีกว่าเขาอยากให้เบลล่าไปเจอแม่มากๆตัวเขาเองก็ไม่ได้เจอแม่มาหนึ่งปีแล้วเช่นกันซึ่งครั้งนี้ก็ทำเอาแฟนๆลุ้นตัวโก่งเลยแหละค่ะว่าสาวเบลล่านั้นจะได้พบแม่ของว่าที่สามีในอนาคตเมื่อไหร่เพราะว่าเจ้าตัวเองก็เคยเปรยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันทั้งเรื่องบ้านและเรือนหอไว้แล้วและอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าสาวคนนี้นะเป็นสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษสำหรับหลายคนที่แอบให้ความสนใจหลังมีสมาชิกเว็บไซต์พันทิปรายหนึ่งได้ออกมาตั้งกระทู้ถามหาข้อสงสัยถึงนางสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษเบลล่ารานีแคมเปญโดยระบุว่าทำไมเบลล่าถึงเป็นลูกครึ่งทั้งๆที่เขาไม่มีเค้าโครงฝรั่งเลยทั้งรูปร่างหน้าตาไม่มีเค้าไปทางตะวันตกเลยแม้แต่น้อยเบลล่าสมัยตอนอยู่มหาลัยหน้าตาก็ออกแนวลูกครึ่งอยู่นะแต่ออกคมๆแขกๆสไตล์ขวัญอุสามณีซะมากกว่าหรือไม่ก็พี่เปิ้ลภารดีแต่พอเข้าวงการมาด้วยความที่ว่าเล่นละครพีเรียสบ่อยๆย้อมผมสีดำก็เลยดูไทยมากๆถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ยว่าเป็นลูกครึ่งเลยเพราะว่าใส่ชุดไทยขึ้นมากๆเพราะว่าโตขึ้นมาหน้าเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นการแต่งหน้าทำผมเครื่องแต่งกายหรือว่าเป็นมุมกล้องเลยทำให้เห็นเบลล่าดูงามอย่างไทยสวยหวานๆมากๆเลยยังไงก็แล้วแต่หลักฐานยืนยันต่างๆก็ทำให้มั่นใจว่าเธอเป็นลูกครึ่งแท้แน่นอนเลยค่ะ